เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ เรามาต่อกันที่ข้อ 17 แบบฝึกหัดที่แบบฝึกหัดท้ายบทโทษที ข้อนี้ข้อ 17 บอกว่าถ้า tan x เท่ากับ1ส่วน2จงหา cot 2x โอเค สำหรับคนที่จำค่าของจำสูตรของ cot 2x ไม่ได้ไม่เป็นไร แล้วบอก มันคือ1ส่วน tan 2x นะ เราจำสูตร tan 2x ได้ไง คือ2 tan x ส่วนด้วย1ลบ tan กำลัง 2x เพราะฉะนั้นสูตรของ cot 2x ก็นี่ไง เปลี่ยนกลับเศษเป็นส่วน1ลบ tan กำลัง 2x ส่วนด้วย2 tan x ไปเลย เนอะเห็นไหมนี่เราก็จะได้คำตอบแล้ว แทนค่า tan x เป็น1ส่วน2ใช่ไหมก็ตอบ1ลบ1ส่วน2กำลัง2ส่วนด้วย2คูณ1ส่วน2ซึ่งอันนี้ก็เป็น1ก็ตอบ1ลบ1ส่วน4ส่วน1ก็ตอบ3ส่วน4จบแล้ว นาทีเดียวไม่ถึงนาทีด้วย เห็นไหมถ้าเราแม่นสูตรทุกอย่างง่ายหมดเลยตอบ3ส่วน4เห็นไหมง่ายเลย อันนี้ก็ tan 2x ก็คือ tan เดี๋ยวเขียนขยายความให้นิดหนึ่ง สำหรับคนที่จำไม่ได้พี่พิสูจน์อีกรอบนะ มันคือ tan x บวก x ใช่ไหม มันก็คือ tan x บวก tan x ส่วนด้วย1ลบ tan x tan x ก็นี่ไง2 tan x บวก1ลบ2 tan x ส่วน1ลบ tan กำลัง 2x เห็นไหม นี่ไงคือถ้าเราเข้าใจที่มาของมันอะเราจะจำสูตรได้ไม่อย่าเรียกว่าจำเลยจะทำได้เลยแบบไม่ต้องจำแล้วนี้เราก็แค่กลับเศษเป็นส่วนตอบ3ส่วน4โอเคเนอะ โอเคข้อ17ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ต่อมาข้อ18เขาบอกว่า ถ้า cos 1.04 มีค่าเท่ากับ 0.5 จงหา sin 0.52 ซึ่งอันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจของเขาว่าหน่วยคืออะไรเนอะแต่ว่าไม่เป็นไรพี่ก็บอกว่า กำหนดให้ x เท่ากับ 0.52 หน่วยอะไรก็ไม่รู้เรเดียนก็ไม่ใช่ 1.04 ก็ไม่ใช่พี่กดเครื่องคิดเลขมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันคือแบบเหมือนเป็นสมมุติเฉยๆอ่ะเอาเป็นว่า พี่ก็ ให้ x เป็น 0.52 แหละสุดท้ายคือเราจะได้ว่า cos 2x ใช่ไหมจะเท่ากับ1ส่วน2หรือ 0.5 แล้วพี่ก็แตกออกมาเป็น cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x เท่ากับ1ส่วน2จำสูตรนี้ได้เนอะสูตร sin เอ้ยขอโทษสูตร cos 2เท่าเนอะ แล้วเนี้ย พี่อยากรู้ sin x อันนี้คือ sin x ถูกไหมเนี่ยมันอยู่ในนี้พี่เปลี่ยน cos ให้เป็น sin ได้เป็น โดยใช้อันนี้ไงเอกลักษณ์ตรีโกณ cos กำลัง 2x บวก sin กำลัง 2x เท่ากับ1ใช่ไหมดังนั้น cos กำลัง 2x คือ1ลบ sin กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x เท่ากับ1ส่วน2เนี่ยเห็นไหมพี่ก็บอกว่ามันก็คือ1ลบ2 sin กำลัง 2x ได้อีกสูตรหนึ่งจำได้ปะ เนี่ยเห็นไหมเราก็บอกว่า1ส่วน2คือ2 sin กำลัง 2x ซึ่ง sin กำลัง 2x คือ1ส่วน4อ่ะพี่กระโดดมานะ sin x คือ บวกลบ1ส่วน2แต่คือข้อนี้พี่ไม่แน่ใจว่า ค่า cos อันนี้เป็นบวก แล้วคือ อันนี้เราควรจะดู quadrant ยังไงแต่ว่าพี่คิดว่านะน่าจะ ตอบเป็น1ส่วน2แหละ ให้เป็นค่าบวกดีกว่านะครับแต่ว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าถ้าสมมติเป็นบวกลบเป็น อันนี้ถอดกำลังสองมาก็ได้บวกลบ1ส่วน2เนอะแต่ว่า อ่ะพี่อิงว่ามันเป็น quadrant 1แล้วกันเนอะเพราะว่า ถ้าสมมติเป็นองศาก็ยังอยู่ quadrant 1แต่ว่าถ้าสมมติพี่มองอันนี้เป็น เรเดียนอันนี้จะไปตกอยู่ที่ quadrant 3ซึ่งค่ามันจะไม่ใช่บวก พี่ก็เลยให้ตอบแค่1ส่วน2แล้วกันนะครับ เป็นค่าบวกค่าเดียวพอนะครับค่าลบไม่ต้อง โอเคสำหรับข้อ18ตอบ1ส่วน2นะครับโอเคก็เรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้